โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ปาร์ตี้อะไรกันไหมย้อน
ไม่รู้เชนไม่เห็นชวนเลย <laughs> คงไม่มีอะค่ะ
<chuckles>
แต่ว่าจริงๆก็ รู้จักเชนมาประมาณ 7-8 ปีแล้วค่ะ ก็คงแบบไม่ต้องมีเลี้ยงอะไรกันเยอะแยะอะค่ะ
เห็นหอบเค้กมาด้วยเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ตั้งใจสั่งเค้กมาให้เขาค่ะ ก็ทำทุกอย่างที่เขาชอบในเค้กมาให้ก็มีทั้งรถนะคะแล้วก็มีสุนัขของเขานะคะ
เออ
แล้วก็มีปลาคาร์ฟด้วย
เออ
ก็ทำทุกอย่างค่ะ
หมดแล้วของที่เขาชอบให้หมดเลย <chuckles>
แต่ว่าไม่ได้ใส่ผู้หญิงมาให้เขานะ
อุ๊ย <laughs>
ใส่หลายคนนะเขาบอกครบหลายคน
<laughs> บอกแล้วว่าเค้กเต็ม
นอกจากเค้กแล้วมีอย่างอื่นให้อีกไหมคะหรือว่า
อ้าว
จริงๆจริงๆปกติก็คือจะอวยพรกันปกติแต่ว่าจะส่งแบบส่งไลน์บ้างโทรหาบ้างว่าเฮ้ย birthday นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ถามถึงวันเกิดพี่นัทเห็นก็ยกเค้กให้เหมือนกัน
ค่ะ เออ ใช่ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อย
แล้วแบบบรรยากาศอะไรยังไงเซอร์ไพรส์เขาอะไรยังไงไหมคะ
ก็ไม่ได้ถึงกับเซอร์ไพรส์แล้วค่ะก็เหมือนไปทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเป็นธรรมดาอยู่แล้ววันเกิดเราก็ซื้อเค้กให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เห็นพี่นัทออกมาขอบคุณที่โฟใส่ใจเขาขนาดนี้อะไรอย่างงี้รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆใส่ใจทุกคนทุกวันเกิดทุกคนนะคะ <laughs> ก็คือเหมือนก็อย่างเชนเราก็มีเค้กมาให้เจ้าเดียวกันด้วยแหละอืม
ความรักกับพี่นัทตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เรื่อยๆค่ะ <chuckles>
เหมือนคนยิ่งดูว่าเอ้ยเรายิ่งตอกย้ำเรื่องความสัมพันธ์สนิทสนมกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้
ค่ะก็พอเวลามันผ่านมาก็รู้จักพี่เขามากขึ้นน่ะค่ะอืม
แล้วตอนนี้สถานะเรียกว่าแฟนได้หรือยัง
อย่าพึ่งเลย <chuckles>
ยังรออะไรอีกนิดหรือรอเวลารอดู
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะเหมือนจะคุยกับใครหรือจะคบกับใครอีกทีก็ค่อนข้างจะใช้เวลานิดหนึ่งค่ะ
แต่มีอีกกระแสบางทีบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้คบกับพี่นัทอาจจะเป็นคบกับคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มนั้นอะไรอย่างนี้
เออก็ทุกครั้งที่ไปก็พี่นัทก็มาคนเดียวไม่ได้มากับเพื่อนอะค่ะอืม
อาจจะมีการนัดเจอนอกรอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วก็ไม่มีค่ะถ้าเกิดจะ เจอพี่นัทเพื่อไปคบเพื่อนเขาอีกทีหนึ่งไม่มีแน่นอนค่ะเพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนก็คือเหมือนจะไปวัดหรืออะไรก็มีพี่นัทมาคนเดียวค่ะแล้วก็ทางโฟก็จะมีโฟมีคุณแม่มีพี่สาวบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
คิดยังไงกับกระแสข่าวที่บอกว่ามันออกมาแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกถ้าเกิดวันไหนแน่ใจหรือว่าถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ
อย่างเพราะว่าอย่างพี่นัทเองเขาก็มีข่าวเหมือนกันว่าไม่ใช่ผู้ชายแท้ๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ค่ะค่ะ ค่ะจริงๆโฟตอบไปหลายครั้งมากเลยเรื่องที่แบบมีกระแสของพี่นัทจริงๆอย่างที่โฟบอกว่าโฟยังไม่เคยเห็นมุมอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนกล่าวหานะคะว่าพี่นัทไม่แมนไม่ใช่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้แบบ
เออ
เชื่อทุกคนที่พูดมาเราก็รู้สึกว่าพี่เขาก็แมนเป็นผู้ชายดีอะค่ะ
อืมมีเคยคุยกันคิดกันไหมว่าอยากจะทำอะไรให้แบบพิสูจน์ให้คนมองว่าเป็นผู้ชายแท้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆไม่เป็นไรค่ะก็คนอื่นเขามองอะเนาะแต่ว่าเรามองว่าเขาเป็นแมนก็พอแล้วเปล่าคะไม่รู้เหมือนกัน <chuckles>
แล้วอย่างเร็วๆนี้มี plan ที่จะไปเที่ยวด้วยกันไหมคะ
ไปเที่ยวอะค่ะพี่นัทงานยุ่งมาก
อืม
ว่างก็คือแบบวันหนึ่งเนี่ยอาจจะว่างแค่ครึ่งวันเนี่ยไม่เคยว่างเต็มวันเลยเราก็แบบเราเองก็แบบดีพี่เขาแบบทำงานอะไรเงี้ยทำมาหากินเราเองก็ทำมาหากินเหมือนกัน
อืมแต่คนนี้นี่คือไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยใช่ไหมที่สุด
บ่อยมากไหมไม่ค่อยบ่อยค่ะพี่นัทอย่างที่บอกพี่นัทไม่ว่างว่างว่างอย่างมากก็ครึ่งวันอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบมีทานข้าวบ้างหรืออะไรเงี้ยค่ะ
แต่ แต่พี่เขาโหมงานอย่างนี้ไม่ว่างเลยเราเข้าใจพี่เขาไม่มีงงไม่มีงอนเนาะ
ไม่ค่ะก็ดีค่ะจริงๆเลือกงานก่อนเลือกผู้หญิงอะดีแล้วค่ะ <chuckles>
แต่เขาก็เหมือน take care เราดีมากเนาะ
take care ดีค่ะทุกครั้งที่เจอหรือว่าที่ได้คุยกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงคือไม่ได้ห่วงเฉพาะเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าประทับใจพี่เขาเพราะว่าพี่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เหมือนดูแล take care ทั้งครอบครัวค่ะ
เห็นเหมือนแบบว่าพี่นัทพาเราไปแนะนำตัวกับเพื่อนกลุ่มเพื่อนเขาไม่พี่อ้ำเอย
ยังค่ะยังไม่เคยไปเจอเพื่อนพี่นัทเลยค่ะอย่างที่บอกว่าเจอทีไรก็เจอพี่นัทคนเดียวค่ะ
อย่างกลุ่มเขาค่อนข้างจะไฮโซมากเนี่ยเราเกรงไหมบางทีคนจะมองเอ๊ะเราจะอะไรยังไง
ไม่รู้นะคะพี่นัทก็ไม่ได้แบบเอ้ยไปกับเพื่อนพี่ไหมไม่เคยชวนไปปาร์ตี้หรืออะไรอย่างงี้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอสกูป
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว